คือหลังจากสืบค้นแล้วว่าเขาเป็นใครใช่ไหมก็มีส่งข้อความไปบอกเขาว่าการกระทำของเขาแบบนี้คือไม่ได้รับอนุญาต หลายๆท่านอาจจะเห็นว่าแบบช่วงหลังๆมาตลอดระยะเวลาสองปีที่ผ่านมาค่ะป่านจะค่อนข้างคลุกคลีกับวงการดำน้ำเนื่องจากตัวป่านเองก็ชอบดำน้ำมากๆเลยแล้วก็มีการเขาเรียกว่าอะไรมีการ อยู่ในวงในของวงการดำน้ำมาสักระยะหนึ่งแล้วแล้วก็ป่านเองเนี่ยก็มีความสนใจทางด้านธุรกิจซึ่งช่วงหลังมาเนี่ยป่านก็ได้ทำธุรกิจธุรกิจหนึ่งเป็นธุรกิจเกี่ยวกับ อุปกรณ์ดำน้ำนำเข้ามานะคะก็เป็นฟินเป็นตีนกบยี่ห้ออาคิมี่ซึ่ง จริงๆแล้วตัวป่านเองอ่ะป่านก็ศึกษามาสักระยะหนึ่งแล้วแล้วก็ค่อนข้างมั่นใจในแบรนด์นี้ก็เลยนำเข้ามาแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเลยเนี่ยค่ะเรื่องราวทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นมันเกิดขึ้นเมื่อวันที่สิบหกมิถุนาคือมีผู้ใช้ Facebook เป็น user หนึ่งซึ่ง มาสืบทราบภายหลังนะคะว่าเขาเป็นเป็นครูสอนดำน้ำเป็นครูสอนว่ายน้ำที่สระสระหนึ่งแถวแถวรังสิตก็มาโพสต์ Facebook เพื่อเขาเรียกว่าโจมตี ธุรกิจที่ป่านทำอยู่ก็คือเป็นการนำภาพ
ทำภาพซึ่งไม่ได้รับอนุญาตด้วยจากบุคคลที่ซื้อของทางน้องป่านไปนะฮะแล้วก็ไปบิดเรื่องจนเป็นอีกเรื่องหนึ่งเกิดความเสียหายต้องบอกเลยว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นเนี่ยก็ทั้งตัวป่านเองเนี่ยเป็นดาราพี่ๆสื่อมวลชนก็ทราบแล้วว่าต้องใช้ชื่อเสียงในการที่จะทำมาหาได้ต่างๆและยังรวมถึงกิจการไม่ว่าเป็นร้านกาแฟแล้วก็กิจการที่ส่งผลกระทบจริงๆก็คือบริษัทบริษัทเนี่ยที่ป่านประกอบกิจการเดี๋ยวให้น้องป่านเล่าต่อ
ค่ะ ค่ะก็เป็นบริษัทบูพริจีสองพันยี่สิบนะคะซึ่งบริษัทนี้ก็จะเป็นบริษัทที่ป่านทำขึ้นมาเพื่อที่จะขายอุปกรณ์ดำน้ำโดยเฉพาะแล้วก็การที่โพสต์โพสต์ภาพแบบนั้นออกไปค่ะทำให้ เขาเรียกว่าอะไรทำให้ประชาชนทั่วไปเกิดความเข้าใจผิดว่าเฮ้ยสายป่านรอขายของทำให้เอ่อมีการ มีการมารุมคอมเมนต์ว่าแบบเราไม่น่าเชื่อถือสร้างความไม่น่าเชื่อถือแล้วก็สร้างความเคลือบแคลงใจกับทั้งลูกค้าใหม่แล้วก็ลูกค้าที่เคยซื้อของของเราไปแล้วแล้วก็ ก็คือเป็นภาพถ่ายของ
ฟินกบดำน้ำครับซึ่งการปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดจากการใช้งานนะครับไม่ได้เกิดจากตัวสินค้าหรือว่าทางของป่านหรืออะไรเลยแต่เขาเนี่ยไปเขียนลักษณะว่ามันเกิดจากเนี่ยเป็นปัญหาของที่ซื้อจากร้านเนี่ยมีปัญหาซึ่งทำให้คนเข้าใจผิดก็จะมีในส่วนที่บุคคลเนี่ยผมได้ตรวจเอกสารบางส่วนแล้วแต่ขออนุญาตวันนี้อาจจะยังให้ดูไม่ได้เพราะว่ามันอยู่ในขั้นตอนที่เราเตรียมฟ้องในเดือนนี้แหละฮะก็พบว่ามีการยกเลิกสอบถามต่างๆทำให้ยอดขายเนี่ยเสียหายหลายแสนหลายล้านเลยทีเดียว ครับค่อนข้างมากเบื้องต้นก็คือประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวป่านเล่าต่อเลยครับ
ค่ะก็หลังจากนั้นหลังจากนั้นมานะคะก็มีพี่ๆหลายคนที่ทักเข้ามาถามป่านเหมือนกันซึ่งพอเกิดเรื่องวันที่สิบหกเนี่ยป่านเองยังไม่เห็นนะคะมีลูกค้าส่งเข้ามาบอกว่าเห็นไหมว่าแบบ คนนี้คนนี้เขาไปโพสต์แบบนี้ป่านก็เลยตามเข้าไปดูคือก่อนหน้านี้ป่านไม่เคยรู้จักเขามาก่อนไม่เคยเห็นเขามาก่อนแล้วก็เพิ่งมาสืบทราบภายหลังว่าโอเคเขาเป็นครูสอนว่ายน้ำที่สระสระหนึ่งแล้วก็ไม่ได้มีความรู้ความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับอุปกรณ์ดำน้ำสักเท่าไหร่หรืออาจจะมีอันนี้เราไม่ทราบแต่ว่าการวิพากษ์วิจารณ์หรือว่าการไปโพสต์แบบนั้นนะคะมันคือข้อมูลที่ไม่ได้เป็นความจริงอย่างที่พี่ตั้มบอกว่ามันไม่ได้เกิดจากการ
การ
การกระทำของเราคือมันเกิดจากการใช้งานของลูกค้าจริงๆอะไรแบบนี้ค่ะป่านก็เลยรู้สึกว่าเรื่องนี้คือเรื่องที่ป่านต้องชี้แจงแถลงไขคือป่านต้องบอกว่ามันไม่ได้เกิดจากความผิดพลาดของป่านแต่ว่า สิ่งที่เขาโจมตีอ่ะมันมันค่อนข้างมีผลกระทบต่อต่อตัวป่านทั้งชื่อของสายป่านเองด้วยแล้วก็ในนามของบริษัทด้วยป่านรู้สึกว่าอันเนี้ยมันมันไม่ถูกต้อง
เพราะว่าต้องบอกว่าป่านเนี่ยเหมือนสวมหมวกสองใบใบแรกคือบุคคลธรรมดาคือตัวสายป่านเองที่เป็นดาราอีกอันหนึ่งก็คือในส่วนที่เขาเป็นกรรมการของบริษัทที่บอกเมื่อกี้นะครับเพราะว่ากิจการเนี่ยเพิ่งตั้งต้นแล้วก็การที่เขายอดขายตกลงเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับช่วงโควิดด้วยเพราะว่าตอนช่วงโควิดที่มีการคลายล็อกดาวน์เนี่ยก่อนจะเกิดเรื่องเนี้ยนะครับ สินค้าของป่านเนี่ยขายดีมากนะครับพอตรวจสอบเอกสารอันเนี้ยเรามีให้ดูได้เลยแต่พอหลังจากเกิดเรื่องเนี่ยมาในช่วงเดือนถัดมาเนี่ยคือถูก cancel หมดเลยนะ เสียหายค่อนข้างมากแล้วถูกโจมตี หลายอย่างเลยทีเดียวก็การกระทำครั้งนี้เหมือนความผิดเนี่ยมันสำเร็จไปแล้วเพราะว่าเขาเนี่ยก็ได้ เขียนโจมตีตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยใส่ร้ายขึ้นมาเนี่ยก็มีบุคคลเนี่ยหลงเชื่อที่เป็นบุคคลภายนอกเนี่ยคอมเมนต์ต่างๆมากมายอันนี้เดี๋ยวเราก็จะมาตรวจสอบเพิ่มเติมอีกว่า มีใครที่เข้าข่ายอีกบ้างเนาะอันนี้ก็ยังไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวยังไงต้องต้องดูเจตนาของเขาด้วยแต่ว่าเจตนาในการที่เขากระทำการหมิ่นประมาทตรงนี้มันชัดเจนละแล้วก็เป็นการหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาด้วยโทษก็จะหนักขึ้นอีกเพราะว่าในส่วนที่เขาโพสต์ใน Facebook เนี่ยเขาโพสต์เป็นสาธารณะด้วย นะเปิด Public แล้วก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์เข้ามาแชร์ต่างๆมากมายและนอกจากนี้เนี่ยภายหลังจากวันที่สิบเจ็ดมิถุนายนเนี่ยทางสายป่านเนี่ยก็มีคนส่งมาให้อีกก็เพิ่งจะมาทราบภายหลังนะครับว่ามีการไปคอมเมนต์ข้อความลักษณะแบบเนี้ยที่โจมตีทางสายป่านอีกกับบริษัท ก่อนหน้านี้ด้วยเพิ่งทราบใช่ครับเหมือนกับว่าไปเห็นเขาวางของไว้อย่างเงี้ยแล้วมีรอย
ก่อนหน้านี้ ใช่ค่ะ
ก็ถ่ายมาแล้วก็พิมพ์เป็นแบบเหมือน rest in peace อะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็มีข้อความ
หลังจากเกิดเรื่องค่ะป่านมีป่านมีคือหลังจากสืบค้นแล้วว่าเขาเป็นใครใช่ไหมก็มีส่งข้อความไปบอกเขาว่าการกระทำของเขาแบบนี้คือไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าของที่แท้จริงของของตีนกบอันนี้นะคะแล้วก็บอกเขาว่าการกระทำแบบนี้ทำให้คนหลงเชื่อแล้วก็เข้าใจผิดได้ป่านขอแจ้งให้ทราบเพียงเท่านี้ป่านบอกเขาแบบนี้เขาก็บอกโอเคครับแล้วก็หลังจากนั้นมามันก็มีการการลบโพสต์ซึ่งไม่ได้แก้ไขข้อมูลไม่ได้กอบกู้ชื่อเสียงที่มันเสื่อมเสียไปแล้วคือป่านจำได้ว่าตอนนั้นคอมเมนต์มาประมาณหกสิบห้าคอมเมนต์ที่มีการเข้ามาแบบ เม้นต์กันอย่างสนุกสนานนะคะก็
แล้วต้องเข้าใจด้วยว่าพอเป็นงานคอมเมนต์สนุกสนานแล้วเป็นสาธารณะแบบเนี้ยแล้วเป็นดาราด้วยคนก็เข้ามาอ่านค่อนข้างมากเรื่องก็ไปไปไกลทั้งวงการดำน้ำและอื่นๆอะไรเงี้ยครับผม ค่อนข้างมากเสียหาย
เยอะเหมือนกันค่ะ
เลยทีเดียว ฮะ
บอกได้ไหมคะว่ามูลค่าที่เสียหายที่เขายกเลิก
ที่ยกเลิกก็โอ้ถ้า
ยอดจองไปเนี่ย ประมาณ
จริงๆถ้าฟ้องนี่ก็ยอดเยอะครับก็เป็นเป็นแสนเป็นล้านอ่ะเฉพาะในส่วนนี้จริงๆมันมีความเสียหายส่วนอื่นที่เกิดขึ้นจากเรื่องนี้ด้วยนะฮะ
ใช่
ครับ
เบื้องต้นเราจะฟ้องเขาข้อหาอะไร
ที่แน่ๆเลยก็คือหมิ่นประมาทโดยการโฆษณา ครับเบื้องต้นเรียกครับต้องเป็นคดีแพ่งเกี่ยวเนื่องอาญาอยู่แล้ว เลือกตอนนี้ก็คือกำลังสรุปยอดอยู่ครับเพราะว่ามันมีความเสียหายอื่นๆด้วยรวมถึงตอนนี้ก็เพราะเนื่องจากแบรนด์ที่ป่านเอาเข้ามาเจ้าแบรนด์ตัวเนี้ยคือพอเขาโพสต์เนี่ยแบรนด์นี้เป็นแบรนด์ที่มีชื่อเสียงที่ประเทศกรีซด้วยซึ่งถ้าเกิดว่าใครเป็นนักดำน้ำต่างๆก็จะทราบว่าเขามีการเป็นตัวแทนจัดแข่งแล้วก็เป็นแบรนด์ที่ค่อนข้างแข็งแรงมีชื่อเสียงมันกระทบหลายส่วนเลยทีเดียวครับเป็นล้านครับ แล้วก็ความผิดคือถึงเขาลบไปแล้วเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าความผิดมันสำเร็จไปแล้วอย่างที่ผมเชื่อว่าพี่สื่อพี่พี่สื่อมวลชนก็จะทราบแล้วว่าคดีแนวเนี้ยมันสำเร็จแล้วแทนที่เขาจะแสดงความรับผิดชอบต่างๆก็ไม่เลยกลับปล่อยให้ความเสียหายมันกระจายวงกว้างไปคือทางน้องก็เหมือนต้องกอบกู้ชื่อเสียงกลับมาครับเพราะว่าจริงๆก็เขาก็มีเวลานานแล้วนะที่จะเข้ามาดำเนินการตรงนี้ รวมถึงบุคคลที่เกี่ยวข้องต่างๆด้วยครับ
ใช่ค่ะคือ
แล้วก็เรามีส่งตรวจแลบด้วยทางครูและบุคคลที่เกี่ยวข้องคือจากที่ได้คุยกับทางน้องและครอบครัวน้องรวมถึงเอ่อเรื่องของฟินกบดำน้ำในบริษัทเนี่ยก็คิดว่าคงต้องไปคุยกันในศาลนะครับ
หนูอ่ะ ทุกคือพี่ๆทุกคนก็จะรู้อยู่แล้วว่าจริงๆแล้วหนูเป็นคนที่ไม่ค่อยได้แบบมีปัญหาอะไรกับใครใช่ไหมคะป่านก็จะอยู่ของป่านมาแบบนี้ตลอดเรื่อยๆแล้วก็พยายามไม่ไม่ยุ่งกับเรื่องดราม่าต่างๆแต่ว่าอันนี้คือมันไม่ได้กระทบแค่ตัวป่านคนเดียวป่านเคยบอกว่าชื่อเสียงป่านอะป่านสะสมมาตลอดระยะเวลาการทำงานอะทำป่านคนเดียวป่านไม่เคยโกรธเลยนะใครว่าป่านป่านไม่เคยโกรธเลยแต่ว่าในกรณีที่เป็นเป็นบริษัทแล้วป่านมีคนอื่นๆที่ป่านจะต้องรับผิดชอบอีกแล้วก็คือ ในบริษัทมันมีหลายคนอะดังนั้นมันเสื่อมเสียเวลาเขาทำแบบเนี้ยมันมันเสียทั้งองค์กรถ้าเกิดป่านไม่ไม่ไม่ออกมาเพื่อที่จะทำให้ทุกคนรู้ว่าเฮ้ยฉันออกมากอบกู้ชื่อเสียงนะอย่างน้อยคุณทำลายแต่ว่าฉันฉันรู้สึกนะฉันกอบกู้นะคือมันก็จะมันก็จะสนุกกับแค่การโพสต์ของคนบางคนซึ่งอันนี้ป่านรู้สึกว่ามันไม่แฟร์สำหรับป่านมันก็เลยต้องออกมา ออกมาทำอะไรแบบนี้เพื่อเป็นเคสตัวอย่างค่ะ
ครับเหมือนกับเคสนี้ก็เหมือนฝากเป็นตัวอย่างว่าเวลาจะโพสต์อะไรเงี้ยคือคือสังคมก็มีกฎหมายเป็นกติการูปแบบหนึ่งใช่ไหมฮะคือก่อนจะโพสต์อะไรก็อยากจะให้คิดนิดนึงเพราะว่าบางทีภายในสองนาทีของคุณน่ะมันทำลายอะไรหลายๆอย่างเกิดขึ้นได้เลยอย่างน้องเนี่ยเป็นเป็นหัวเรือ แบกรับพนักงานไว้อะไรต่างๆแล้วก็ค่าใช้จ่ายต่างๆโควิดก็ไม่อยากจะเลพนักงานออกอยู่ๆมาเหมือนถ้าพี่ๆเปิดกิจการและกิจการหนึ่งกำลังรุ่งอยู่อยู่ๆโควิดก็แย่ประมาณนึงแล้วแต่ก็ยังพอก็ยังขายได้ขายดีเนี่ยอยู่ๆพอมาเจอเรื่องแบบเนี้ยขายไม่ได้เลยเนี่ยโหมันหนักเหมือนกันนะฮะเพราะเขาก็สั่งของมาเพิ่มเยอะจมทุนอีกอะไรอีก operation cost ก็เยอะ
เจอเหตุการณ์อย่างเงี้ยไม่คิดจะถอดใจ
ไม่ถอดค่ะคือปั่นปั่นทำดำน้ำมาปั่นทำจากความชอบอันนี้ปั่นพูดตรงๆนะคะว่าปั่นรักปั่นชอบเป็นกิจกรรมที่ปั่นมีความสุขมากๆแล้วปั่นก็ไม่เคยคือพายฟินเนี่ยปั่นเอาเข้ามาเนี่ยเพราะปั่น ดูตลาดแล้วว่ายังไม่มีใครยังไม่มีใครเอาเข้ามาถึงเอาเข้ามาก็เป็นการแบบหิ้วเข้ามาซึ่งปั่นก็อยากทำให้ทุกอย่างมันถูกต้องแล้วก็ไม่ได้รวบรัดขั้นตอนอะไรทำทุกอย่างตามขั้นตอนทั้งหมดเลยแล้วก็อยากให้คนไทยอ่ะได้ได้ใช้ของดีๆก็เลยตัดสินใจนำเข้าแต่ว่าพอมาเจอแบบนี้ปั่นก็รู้สึกว่าแบบ เอาวะเราก็ต้องสู้เราก็ต้องพิสูจน์ให้เขาเห็นว่า เราเราจะทำให้ดีที่สุดอะไรประมาณนี้ค่ะ
ครับเพราะว่าแผนงานของน้องเขาที่เอาเจ้าแบรนด์ตัวนี้เข้ามาเพราะเป็นแบรนด์ที่มีชื่อเสียงและมีจัดแข่งด้วยเนี่ยแล้วน้องเขาเป็นคนรักทะเลแล้วก็เริ่มจากความชอบเนี่ยเขาก็ตั้งใจว่าเผื่ออนาคตแบรนด์เนี่ยจะมาสร้างชื่อเสียงทำจัดแข่งจัดรายการท่องเที่ยวประเทศไทยคือเขาวางแผนเป็น big project เลยที่ค่อนข้างดีแต่อยู่มาเจออย่างเงี้ยมันทำให้หลายๆอย่างหยุดชะงักด้วยอะไรด้วยนะครับ
คือลูกค้าค่ะตัวป่านเองได้คุยส่วนตัวไปบ้างแล้วเพราะว่าเอาจริงๆนะหลังจากเกิดเรื่องเนี่ยป่านเที่ยวไล่เที่ยวไล่เช็คความรู้สึกคือป่านทำเพราะป่านแคร์ป่านแคร์ลูกค้าจริงๆป่านไม่อยากให้ลูกค้ารู้สึกว่าป่านหลอกขายเพราะว่าคำพูดที่เขาใช้อะไรอย่างเงี้ยมันมันค่อนข้างสื่อมาได้ในใน way นี้ป่านก็พยายามไล่ถามทุกคนตลอดระยะเวลาแบบอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์หลังจากเกิดเรื่องเนี่ยค่ะป่านถามลูกค้าทุกคนว่า ของพี่มีปัญหาไหมคะ ของพี่พี่ยังมั่นใจในตัวเราอยู่หรือเปล่าไม่มีปัญหาอะไรแน่นอนถ้าเกิดมีอ่ะคือเราเรายินดีที่จะดูแลแล้วก็แต่หนูคิดว่าไม่มีเพราะว่า มันอยู่ที่ลักษณะของการใช้งานของแต่ละคนด้วยหลายๆคนเขาก็จะมีคู่มืออยู่แล้วว่าเขาควรจะใช้งานยังไงนะคะแล้วก็เคสเนี้ยเป็นแค่เคสแรกที่ที่เกิดปัญหาขึ้นดังนั้น ปั่นเชื่อว่าลูกค้าหลายคนที่ได้ใช้ก็จะมีความเชื่อมั่นว่าโอเคเป็นฟินที่ดีจริงๆมันก็จะมีแค่เคสเนี้ยเคสเดียวที่แบบ
อ่าแล้วในส่วนคนที่ยกเลิกไปแล้วเนี่ยป่านอยากฝากอะไรบ้างที่เขายกเลิกทำให้แบบเหมือนไม่ได้ซื้ออะไรต่างๆอะไรเงี้ยสักหน่อย
ก็ จริงๆแล้วหนูก็ หนูก็เสียใจแหละว่าแบบเออตัดสินเราจากจากโพสต์โพสต์หนึ่งนะคะก็ไม่เป็นไรค่ะ ยังไง หนูก็จะพยายามทำแบรนด์นี้ต่อไปเรื่อยๆนะคะถ้าเกิดสมมุติว่าในอนาคต เขามีความมั่นใจในตัวหนูมากขึ้นก็ค่อยกลับมาว่ากันใหม่แต่ว่าณตอนนี้ก็ ก็ต้องแล้วแต่ผู้บริโภคแหละค่ะถ้าผู้ผู้บริโภคไม่เลือกเราก็เราก็น้อมรับค่ะไม่เป็นไร ใช่คืออย่างที่บันบอกว่า บันไม่ค่อยได้ทำธุรกิจที่มันเป็นแบบธุรกิจ
ธุรกิจจ๋า
จ๋าขนาดนี้อันนี้เป็นครั้งแรกที่ป่านทำนะคะก่อนหน้านี้ป่านก็มีร้านกาแฟซึ่งเป็นธุรกิจครอบครัวน่ารักน่ารักเป็นอาหารซื้อมาขายไปใช่ไหมคะอันนี้เป็นธุรกิจแรก การที่การที่ป่านตัดสินใจทำเนี่ยป่านศึกษาเยอะมาก ป่านใช้ เวลาประมาณสองปีที่จะที่จะดูที่มาที่ไปของแบรนด์ดูความน่าเชื่อถือแล้วก็ ใช้เงินทุนประมาณนึงเลยเหมือนกันกว่ากว่าจะตัดสินใจทำดังนั้นป่านก็ ป่านก็ ป่านก็ค่อนข้างชัวร์ว่าแบบเออเราอยากทำอันนี้จริงๆค่ะ
ลงทุนเท่าไหร่
แล้วก็ก็หลายล้านอยู่ครับ
ก็
แล้วก็ด้วยความที่ Alchemy เนี่ยเป็นอุปกรณ์ที่เป็น pure carbon ด้วยอะไรด้วย มันก็จะน้ำหนักเบา แล้วก็น้องเขาเลือกของที่ค่อนข้างดีครับ จริงๆแล้วเพื่อตอบโจทย์ผู้บริโภค จริงๆผมก็อยากฝากถึงคนที่เขายกเลิกไปนะครับ ว่าลองเช็ค ชื่อของสินค้าตัวนี้ในต่างประเทศก่อนก็ได้ เพราะว่ามันค่อนข้างดีจริงๆ ปัญหามันไม่ได้เกิดจากสิ่งที่โพสต์ แต่โอเคตอนนี้ความผิดมันสำเร็จแล้วน้องก็เสียหายค่อนข้างมากไปแล้ว ก็อยากจะให้กลับมาช่วยอุดหนุนน้องหน่อย
ไม่เคยเลยค่ะ
ไม่ครับยังไม่มีครับ
คือก่อนรับสินค้าค่ะ มันจะมีการตรวจเช็ค ทุกครั้งอยู่แล้ว ก่อนก่อนออกจากร้านไปอะนะคะ ก็ให้เขาดูหน้าดูหลังแล้วก็เซ็นรับสินค้า ก่อนที่จะเอาของออกไปนอกร้านอยู่แล้ว ซึ่งคู่เนี้ยค่ะ ก็ไม่ได้มีปัญหา แล้วก็เจ้าของเจ้าของฟินเองก็ได้ใส่ใช้งานแล้วจริง ๆ ในทะเล เราก็ยังมีรูปถ่ายคู่กันอยู่ค่ะอืม
ครับ ต้องบอกว่าผมพอเข้ามาตรวจสอบบริษัทน้องเขาทำให้ทราบว่านอกจากแผนก คิว ซี ต่างๆของที่คนนำเข้ามาแล้วเนี่ยน้องเขาก็มีฝ่ายที่เป็นคน checking อีกทีนึงช่วยตรวจสอบด้วยอะไรด้วยครับก่อนถึงมือลูกค้า ก็ค่อนข้างปฏิบัติตามขั้นตอนถูกต้อง